Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Earth is the name, been baller to the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
ก็คงต้องกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกเพศด้วยทุกอาชีพกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมีมีทีวีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม อาร์ โอ วี part ที่ ยี่สิบเอ็ด ละมั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น อ่า วอลไฮ ใช่ครับ วอลไฮ พอดีเห็นเขาเอาไปแข่งนะครับ เป็นแวน roam นะครับ เราก็จะถามว่าเล่นแวน roam ไหม เราไม่ได้เล่นแวน roam นะครับ แต่ว่า ผมเนี่ย จะเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับ ก็คือแวนป่า แต่ว่าเราจะเล่นแวนในแบบที่ แบบยังไงอะ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันวะ เอ้ย เราจะเล่นแวนแบบ ช่วยช่วยชาวบ้านชาวช่องเขาอะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปเจอกันในเกมนะครับ เป็นแวนที่ผมเอาไว้ slow นะฮะ ใช่ครับ slow แบบไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แต่กู slow อย่างเดียวอะเออประมาณนั้นนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในเกมแล้วนะครับ นับนำเป็นนับหนึ่งนำนะ เราจะออกมาเป็น อะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออกอีกอะ เฮียลูกอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกอืมมีกิจกรรมทำนะครับ อย่าลืมไปอ้าวลืมเก็บอันหน้ามาโอ้ กลับบ้านเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยไปทำก็ได้ เพิ่มความเร็วในการฟาร์มนะทุกคน combo แวนเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ เครื่องกงจักรบนหัวได้อันหนึ่งแล้วก็ค่อยปาต่อนะ ถ้าเป็นหนึ่งนำนะฮะ ไม่ได้ด้วยเฮ้ย โอเคเราได้ละ เดี๋ยวขึ้นเป็นรองเท้าล้างสถานะนะครับ เพราะว่าเราจะเอาแวนเนี่ย อ่า ไปช่วยคนอื่นเขานะฮะ เราไม่ได้เอามาไล่คิวนะครับ ถ้าไล่คิวเราก็ออกเป็นรองเท้าตีเร็วก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาเพื่อแบบ ไล่คิวนะ ว่าไงจ้าไวโอ ก็เกินไป ก็เกินไป เออ ถ้าเอาแวนไปฟาร์มเลยผมบอกเลยนะว่า skill อย่าห่วงนะฮะ แล้วครับทุกคนมาแล้ว ลองรอของนะทุกคนใจเย็นๆนะฮะ ชิบหายทุกคน ใบแทงให้หน่อยเออนั่นแหละ ตันมัน สวย กูรอดได้ไงวะเนี่ย วาบกัน เห็นแล้วหงุดหงิดว่ะ อย่านะลูก อย่านะลูก เออกูรอดเงอะไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส โอเคเฮ้ย อย่าอย่า อ้าวสวยดิ สวยดิ สวยดิผมบอกเลยสวยดิ เอาดิขอสักคิว ตอนนี้เรายังไม่มี slow นะครับ slow เราจะมาช่วงประมาณท้ายๆเกมนิดนึงนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเอาไปที่ slow มากกว่า เอาเล่น ชิบหายแล้ว เพื่อนเรามาช่วยแล้ว ชิบหายแล้วผมไม่มีนี่ว่ะ เอาโดนสตันอีกโอ้โหไม่ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะได้นะ ได้นะ ได้นะ ได้นะได้นะ เฮ้ย ไปแทงมา ผมไม่มีแทงแล้วผมยืนให้ไม่ได้ทุกคน ถ้าเรามีแทงนะเรายืนได้นะ อันนี้ก็แทงผมยังไม่มาเลยนะ อะไรไม่ได้แดกกูหรอก สวยวะเพื่อน ชิบหายแล้วโลกมาทุกคน อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย กูยังไม่ได้สักคิวเลยเออได้คิวสักทีเวน กูจะเอาให้แบบ เดินไม่ออกเลยมึง เอาดี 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 มาดิ มาดิ come on come on man come on man ไอ้เฮียนาตยาหนี <laughs> ไม่ช่วยไม่เข้ามาช่วยเพื่อน อืมอืมโชคดีไปน้อง อะไร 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 มาเถอะ มาเถอะ มาดิ มาดิ เขาอืดพอตัว มาดิ มาดิ มา มาดิ เฮ้ย มันจะเป็นโลกับแท้งนะครับ ที่เราเอาไม่ค่อยไหวนะ ด้วยเหตุผลง่ายๆนะ พวกแม่งมีสถานะนะ เรามาชาโรน <laughs> เกือบตายกู ดอกให้รู้ไปดิ เดินออก เดินออกให้รู้ไปดิ เดินออกให้รู้ไปดิน้อง นี่ครับ นี่ครับ ซอยครับ ซอยครับ เดินออกก็ให้รู้ไปน้อง เดินออกก็ให้รู้ไปน้อง แรงไหมไม่แรงหรอกครับไอ้สัส ขอ ขอ เวลไฮ เพตาคิวครับ อ่า เราได้เมกาคิวนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราสร้างความเสียหายไปเท่าไหร่นะ หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ